สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีกระตุ้นรากพลูด่างให้ออก เร็วขึ้นค่ะ ซึ่งอุปกรณ์ก็จะมีนะคะ น้ำค่ะ น้ำ เราเทน้ำลงไปนะคะ จะเป็นน้ำประปาก็ได้ค่ะ อันนี้ใส่เกือบ เต็มถังค่ะ แล้วเราก็เทน้ำยาเร่งราก อันนี้นะคะ น้ำยาเราจะใช้ B1 ค่ะ น้ำยา น้ำปริมาณนี้เราจะใช้ประมาณสัก7 ฝาค่ะ ฝานี้นะคะ เทลงไปเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7เป็น พลูแอปเปิลนะคะ ที่เราทำเสร็จแล้ว เราก็จะมาทำการจุ่มค่ะ จุ่ม การจุ่มนี่นะคะ คือจุ่มให้เขาชุ่ม แล้วก็ให้ใบเขาสัมผัสกับน้ำยาไปด้วย ค่ะ แล้วเราก็จะเตรียมเอามาลงที่แปลง ที่เราจัดเตรียมไว้ ซึ่งทางสวนนี้เราจะใช้โรยด้วยขุยมะพร้าวค่ะ เพื่อให้พื้นเนี่ยมีความชื้น เพื่อรากเนี่ยจะได้ลงไป อย่างลงไปเร็วขึ้นนะคะ อันนี้จุ่มซ้ำอีกทีก็ได้ค่ะ อันนี้จะเป็นการช่วยกระตุ้นให้ รากเขางอกเร็วขึ้น อันนี้พลูแอปเปิลนะคะ ที่ทางสวนทำเสร็จแล้ว เนี่ยค่ะ ก็จุ่ม ไปเลยค่ะ ให้เขาชุ่มๆหน่อย ถ้าลูกค้านะคะ ถ้าลูกค้าจะเลี้ยงไม้ที่ทำใหม่ๆนะคะ ก็จะแนะนำเป็นจานรองแบบนี้ก็ได้ค่ะ แล้วลูกค้าก็ใส่น้ำประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ไม่ต้องมาก เวลาเราจุ่มน้ำยา แล้วนะคะ เราก็จะเอามาวางแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ปริมาณน้ำประมาณนี้นะคะ เพราะว่าแบบพลูแอปเปิลเนี่ยค่ะ ช่วงนี้ฝนจะตกเยอะมาก แล้วใบเขาจะชอบเสียหาย ใบเขาจะช้ำ เพราะว่าใบเขานี่นิ่มมากเลยค่ะ เนี่ยถ้าลูกค้า
แล้วทำแบบนี้ได้อะไรอ่ะ
จะเป็นการช่วยความชุ่มชื้นของเขา แล้วก็ รากเขาจะออกเร็วขึ้นค่ะ เนี่ยแต่ เทคนิคอยู่ที่น้ำนะคะ น้ำห้ามเยอะเลยค่ะ ถ้าน้ำเยอะถึงนี่นะคะ จะทำให้เขาเน่าได้ น้ำแค่นี้เองค่ะ แล้วเลี้ยงอย่างนี้แล้วก็เราเอาไปไว้ในร่ม แต่ว่าต้องมีอากาศถ่ายเทนะคะ ไม่ต้องให้เขาสัมผัสกับฝน ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งรากมาแน่นอนค่ะ
ต้องรดน้ำอีกไหมคะ
ไม่ต้องแล้วค่ะ อันนี้ไม่ต้องรดน้ำแล้วนะคะ เราดูน้ำในถาดเนี่ยค่ะ ให้มันเพียงพอ ประมาณนี้นะคะ แค่นี้เองค่ะ อันนี้คือเทคนิคเลยค่ะ